สวัสดีเพื่อนๆ ข่อยสิพาเจ้าไปย่างเลาะเฮือนเลาะซานเบิ่งไอ้ผลไม้ป่า ทุกคน อันนี้บ้านพี่ป้อม วันนี้ก็หยุดตามระเบียบนั่นแหละค่ะ เบิ่งป่า อันป่าน้อยบ้านข่อย มันมีหมาก lingon เด้ทุกคน แสดงว่าปีนี้ดกเติบอยู่ มันจะมี blåbær แล้วก็ lingon อันนี้แถวบ้านนะทุกคน อันนี้เขาเรียกว่าหมาก lingon นะทุกคน มันเป็นสีแดง เนี่ยค่ะ ลูกมันจะเป็นลูกสีแดง อีตัวนี้เอาไว้ทำไอ้แยมทุกคน ทำแยมแล้วก็ โอ้ ดกมากเลยปีนี้ทุกคน ขนาดอยู่หน้าบ้านนี่นี่ เบิ่ง เป็นพุ่มเป็นพวงอยู่ ป๊าดที่โท หน้าบ้านเขาเองนี่ทุกคนเนี่ย ดกมากเลยทุกคน โอ้ย ดูดูดู เป็นพุ่มเป็นพวงเลยค่ะ ดกคัก อันนี้คือ นี่ ป่าน้อยนี่ ได้อยู่เด้นี่ พุ้นน่ะ ป๊าดติโท เบิ่งทุกคน เอา คือดกแท้ ป่าน้อยๆ นี่แหม ป๊าดติโท พุ้นน่ะ เบิ่ง